สวัสดีครับ พี่น้องฝ่ายขายชาวกรุงไทยแอคซ่า รวมทั้งพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ต้องเรียนตรงๆครับว่าวันนี้เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลย ที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะได้รู้เรื่องผลประโยชน์ของโครงสร้างที่จะจ่ายรายได้ให้กับฝ่ายขายของเรา ในส่วนทั้งเป็นของตัวแทนและก็ของผู้บริหารหน่วย ซึ่งวันนี้ผมเองเนี่ยจะเอา TAB ที่เรียกว่า TAB นะครับของกรุงไทยแอคซ่าเนี่ยมาย่อยให้เกิดความเข้าใจง่ายภายในเวลาไม่เกิน 10 นาที เรามาดูกันเลยนะครับว่าโครงสร้างของรายได้ของฝ่ายขายนี้เป็นอย่างไรนะครับ เราเริ่มต้นแบบนี้กันครับว่าเริ่มต้นจากโครงสร้างรายได้ที่เป็นของตัวแทนนะครับ ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับ ผมอยากจะบอกว่าตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยจะมีรายได้ 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเรียกว่ารายได้ที่เกิดจากปีแรก ส่วนที่ 2 คือรายได้ที่เกิดจากปีที่ 2 ปีแรกเห็นฝั่งซ้ายมือไหมครับ มาจาก FYC ซึ่งมันมาจากตัวย่อว่า First Year Commission คือค่านายหน้าปีแรก หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมีเรื่องของ Quarterly Volume Bonus โบนัสรายไตรมาสครับ แล้วก็จบด้วย YEB Year End Bonus คือโบนัสสิ้นปี อันนี้คือ 3 ตัวแรกเมื่อเราเข้ามาเป็นตัวแทนปีแรกเราจะได้รับ ส่วนในปีที่2เนี่ยเราก็จะมีอะไรครับ ถ้าเราขายเหมือนเดิม เราก็จะได้ 3 ตัวแรกเหมือนเดิมที่เราได้ในปีแรกเช่นเดียวกัน แต่ที่น่าสนใจครับ เราจะมีคำว่า RYC คือค่านายหน้าปีต่ออายุ Renewal Year Commission แล้วก็ที่สำคัญครับ เราจะมีเรื่องของ Agent Persistency Bonus หรือว่า APB นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับ เราก็จะมีรางวัลอื่น ๆ ที่จะเกิดขึ้นไม่ว่ารางวัลที่เกิดจากการแข่งขันประจำเดือนการติดคุณวุฒิ Convention ของบริษัท หรือการติด MDRT AXA Prime เมื่อดูรายละเอียดกันนะครับว่าแต่ละปีนะครับของรายได้ตัวแทนเป็นอย่างไร ผมขอเริ่มจากปีแรกก่อนนะครับ เราดูนะครับอันแรกครับคือเรื่องของ First Year Commission FYC เกิดจากอะไรครับ เกิดจากอัตราคอมมิชชั่นของแบบประกันแต่ละแบบที่เราขาย คูณด้วยเบี้ยประกันปีแรกที่เราเก็บจากลูกค้า ที่เราเรียกว่า FYP หรือ First Year Premium ต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าอัตราคอมมิชชั่นของแบบประกันแต่ละแบบนั้นไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับอายุลูกค้า ขึ้นอยู่กับแบบประกันจำนวนปีที่ส่งเบี้ยประกันนะครับ ยกตัวอย่างครับเป็นแบบประกันยอดฮิตของเราคือ iShield 20 อย่างแบบประกันแบบนี้เขาบอกว่าอัตราคอมมิชชั่นเนี่ยวางไว้ที่ 40%นั่นก็หมายความว่าถ้าเราเก็บ FYP หรือเบี้ยจากลูกค้ามานะครับ 100,000 บาท เราจะได้ FYC คือคอมมิชชั่นถึง 40,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ นี่คือตัวแรกครับ มาดูตัวที่ 2 ครับ ที่เราเรียกว่า quarterly volume bonus หรือโบนัสรายไตรมาส สังเกตไหมครับว่าถ้าเราทำงานประจำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะมีโบนัสแค่ปีละ1ครั้ง แต่ที่นี่ไม่ใช่ครับ ที่นี่เรามีรายไตรมาสให้กับฝ่ายขายทุกคนนะครับ โดยการคำนวณนะครับ เราจะใช้ NBC ที่เกิดขึ้นแต่ละไตรมาส แล้วก็จะมีอัตราของ Quarterly Volume Bonus จ่ายให้ เป็น ranking ตามที่เห็นในหน้าจอครั้งนี้นะครับ ฝ่ายขายและคนสงสัยว่า เอ๊ะ เมื่อกี้เราพูดถึง FYC แต่ทำไมตรงนี้เป็น NBC NBC นี่มาจาก New Business Credit นะครับ ซึ่งเป็นเครดิตที่เกิดจากการขายโหมดรายปี ราย 6 เดือน หรือรายเดือน คูณด้วยสินค้านะครับที่มันเป็นสินค้าที่ทำกำไร หรือทำกำไรระดับกลาง หรืออาจจะทำกำไรน้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องเรียนว่าเดี๋ยวอยากให้ฝ่ายขายทุกคนเนี่ยลองไปคุยกับผู้จัดการของท่านในรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ให้คิดแบบนี้ครับ FYC กับ NBC นั้นมีความใกล้เคียงกันมากเลย จะเห็นนะครับว่าทุกไตรมาสที่แบ่งไว้ในหน้าจอนี้นะครับ เราก็จะจ่ายเป็นไตรมาสไตรมาสไตรมาสไป quarterly bonus นะครับ ก็จะเกิดขึ้นตามนี้เลยนะครับ อีกตัวนะครับที่น่าสนใจคือ year end bonus ครับ YEB เช่นเดียวกันครับ เราใช้ NBC แต่เราใช้ทั้งปีเป็นการคำนวณ เมื่อกี้ QVB เห็นไหมครับ คิดเป็นไตรมาสไตรมาส แต่สำหรับ YEB เราคิดทั้งปีเลยครับว่าทั้งปีฝ่ายขายมี NBC เท่าไหร่ และมีอัตราการคำนวณให้ในแต่ละระดับลงไปนะครับ แล้วก็จ่ายสิ้นปี ดังนั้นถ้าสรุปนะครับ ถ้าสรุปจะเป็นแบบนี้ครับว่าฝ่ายขายเนี่ยนะครับจะมีรายได้ปีแรกเนี่ยใน 3 กระเป๋าด้วยกันนะครับ กระเป๋าแรกที่เรียกว่า FYC เห็นไหมครับ กระเป๋าที่ 2 ก็คือ QVB กระเป๋าที่ 3 ก็คือ YEB นั่นก็หมายความว่าตัวแทนนอกเหนือจากมีรายได้จากการขายเข้ากระเป๋าตัวเองเป็น FYC แล้วเนี่ยเราจะมีรายได้ที่เป็นโบนัสเนี่ยจ่ายทั้งหมด 5 ก้อน 4 ครั้งด้วยกันนะครับ น่าสนใจไหมครับนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าเมื่อเข้ามาเป็นตัวแทนประกันชีวิตของคุณแอคซ่านี่คือรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัด รายได้ที่เป็นไปตามความสามารถของเรานะครับ ทีนี้มาดูต่อครับว่า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเป็นตัวแทนปีที่ 2 ล่ะ อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ อันแรกครับ ถ้าเรายังขายเหมือนเดิมนะครับ ตัวคอมมิชชั่น ตัวโบนัสไตรมาส แล้วก็ตัวโบนัสสิ้นปียังได้เหมือนเดิมครับ แต่ที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับ ที่ผมอยากจะบอกว่ามันคือ passive income ครับ ก็คือรายได้ที่เกิดจาก RYC ค่านายหน้าปีต่ออายุครับ ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงแบบประกัน iShield 20 ใช่ไหมครับ ปีแรกเห็นไหมครับ FYC 40% เก็บเบี้ยลูกค้ามา 140,000 บาทเข้ากระเป๋า พอปีต่อมาลูกค้าส่งเบี้ยปีต่ออายุ เห็น RYC ไหมครับ RYC ปีที่2เนี่ยเราให้สูงถึง 30%เลย ปีที่ 3 ให้ 20%ครับ ปีที่ 4 ให้ 10%ปีที่ 5 ให้ 5%ปีที่ 6 ให้ 5%และตั้งแต่ปีที่ 7 เป็นต้นไปเนี่ยก็คือ 1%ตลอดสัญญากรมธรรม์นั่นหมายความว่าถ้าลูกค้ายังส่งเบี้ยประกันปีต่ออายุ ฝ่ายขายอย่างน้องๆทุกคนในที่เราดูวิดีโอครั้งนี้ก็จะได้รับค่านายหน้าปีต่ออายุไปตลอดเช่นเดียวกัน แต่ต้องเรียนนิดนึงครับว่า ค่านายหน้าปีต่ออายุของแต่ละแบบประกันก็แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะครับ ลองศึกษาจากผู้จัดการของท่านจากคู่มือของตัวแทนประกันชีวิตนะครับ ส่วนที่ 3 ครับที่สำคัญก็คือเรื่องของโบนัสอัตราความยั่งยืนกรมธรรม์ที่เราเรียกว่า APB Agent Persistency Bonus APB นี่คำนวณจากอะไรครับ เราก็จะดูว่าในปีที่ผ่านมานะครับ ตัวแทนท่านนั้นเนี่ยมีโบนัสไตรมาสทั้งหมดเท่าไหร่ มาคูณด้วย 25% แล้วก็หารด้วย 4 และมาบวกกับค่านายหน้าปีต่ออายุสะสมนะครับคูณด้วย 2.5% หารด้วย 4 เช่นเดียวกัน เอามารวมกันครับ แล้วก็คูณด้วยอัตราความยั่งยืนกรมธรรม์ที่ปรับปรุงแล้ว หรือที่เรียกว่า Persistency Modifier นะครับ แล้วก็จ่ายเป็นไตรมาสให้กับตัวแทนประกันชีวิตทุกคน อันนี้แหละครับก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาละครับ ทีนี้นี่คือของตัวแทนประกันชีวิตที่น่าสนใจนะครับ เรามาดูกันต่อครับว่า และหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราเข้ามาเป็นตัวแทนแล้วเนี่ยความก้าวหน้าเราเป็นอย่างไร เราเริ่มต้นแบบนี้ครับ เมื่อพวกเราทุกคนเข้ามาเนี่ยการเป็นตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยมี 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเรียกว่าตัวแทน AXA Prime Blue กลุ่มที่ 2 คือตัวแทน Standard ทั่ว ๆ ไปนะครับ AXA Prime Blue เป็นอย่างไรไปคุยผู้จัดการครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมาก แต่เราเห็นความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นนะครับ จากตัวแทนนะครับ ถ้าต้องการเป็นผู้จัดการ เราต้องผ่านคอร์สหนึ่งที่เรียกว่า Pre-Manager เราต้องเป็น Pre-Manager อบรมเรื่องการบริหารคน การสร้างคน และเมื่อเราขึ้นเป็นบทบาทผู้จัดการ ผู้จัดการเนี่ยก็จะมี 3 ตำแหน่งครับ ตำแหน่งที่เรียกว่าผู้จัดการหน่วย ผู้จัดการภาค และก็ภาคอาวุโส และหลังจากนั้นถ้าเราไต่เต้าขึ้นไป เราก็จะเป็น MM1 หรือผู้อำนวยการ ในบทบาทนี้ก็เช่นเดียวกันครับ มี 3 ตำแหน่งก็คือผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการภาค และผู้อำนวยการภาคอาวุโส ส่วนตำแหน่งสูงสุดครับ เราเรียกว่า MM2 หรือผู้อำนวยการบริหาร อยากจะบอกว่าภาพของการเติบโตแบบนี้มันเกิดจากการไต่เต้าขึ้นไป ด้วยฝีมือและผลผลิตของพวกเราทุกคนครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการแต่งตั้งเพราะความพึงพอใจของใครบางคน ดังนั้นสบายใจได้นะครับ รายได้ที่ไม่มีขีดจำกัด และการเติบโตที่เกิดจากความสามารถของเรา นี่แหละครับคือหลายคนที่สนใจว่าทำไมถึงเข้ามากรุงไทยแอคซ่าทำไมหลายคนเติบโตและมีรายได้ที่มากมายจากกรุงไทยแอคซ่าเมื่อวันหนึ่งเราเติบโตเป็นผู้จัดการหรือผู้บริหารหน่วยแล้วเนี่ยรายได้จะมาจากทางไหนอีกจริงไหมครับ เห็นไหมครับในภาพนี้เหมือนท่อน้ำนะครับ วันนี้ถ้าเราเป็นตัวแทนฝ่ายขาย เราเหมือนเราต้องทำงานคนเดียวนะครับ แต่ถ้าเราขึ้นเป็นผู้บริหารหน่วย เราสร้างทีมงาน รายได้มันก็จะหลั่งไหลมาจากการบริหารทีมงาน เรามาดูแบบสรุปเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ผมเองเนี่ยทำให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายครับ ถ้าวันนี้เราเป็นผู้จัดการหรือผู้บริหารหน่วยบริหารงานขายเนี่ยรายได้จะมา 2 ทางเช่นเดียวกันนะครับ อันแรกเนี่ยสีน้ำเงินครับเรียกว่ารายได้ที่เกิดจากหน่วยตรงของเราที่เราสร้างทีม อันต่อมานะครับก็คือรายได้ที่เป็นภาพสีแดง ก็คือรายได้ที่เกิดจากการขยายทีมงานของเราเองนะครับสีน้ำเงินเนี่ยหน่วยตรงของเราอะไรบ้างที่เราจะได้ อันแรกครับเขาเรียกว่า 1 TOR หรือค่าบริหารหน่วยที่เกิดจากหน่วยตรงนะครับ อันที่2ครับเราเรียกว่า ADOR คือค่าพัฒนาตัวแทนในทีมงานของเรา แล้วก็ MPB คือโบนัสความยั่งยืนกรมธรรม์ของหน่วยงาน อันนี้เราจะได้โดยตรงเลยนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นแล้วถ้าเรามีทีมงานที่ขยายออกไปเป็นสีแดงนะครับ เราเรียกว่าหน่วยลูกครับ หน่วยลูกตรงนี้สีแดงเนี่ยก็จะส่งรายได้ที่เป็นลูกศรเข้ามาให้กับเราอีก 2 รายได้อีก 2 ส่วนครับ ก็คือ 2 TOR นะครับ ค่าบริหารหน่วยลูก และ MDOR ค่าพัฒนาหน่วยลูกครับ และเมื่อหน่วยลูกเราขยายลูกออกไปเป็นสีเขียว อันนี้แหละครับคือหลานของเราแล้วที่เราเป็นหน่วยตรง หลานของเราสีเขียวก็จะส่งรายได้ที่เรียกว่า 3 TOR ให้กับเราด้วย รู้ไหมครับ 1 TOR 2 TOR และ 3 TOR นั้นเราจ่ายกันให้ตลอดชีวิตเลยนะครับ น่าสนใจไหมครับ ดังนั้นวันนี้ผมอยากจะบอกว่าเมื่อเราได้ทราบแล้วว่ารายได้ในภาพรวมนะครับของการเป็นตัวแทน และการเติบโตเป็นผู้บริหารหน่วยเป็นอย่างไรเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้เนี่ยให้ตัดสินใจและเข้ามาร่วมงานกับกรุงไทยแอคซ่าเชื่อเถอะครับว่าวันนี้นะครับเราจะเติบโตได้อย่างไม่มีขีดจำกัด และผมเชื่อว่าทุกคนทำได้อย่างแน่นอน No you can ขอบคุณและสวัสดีครับ